สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราว Injustice กันต่อนั่นเอง และเรื่องราวของ Injustice ของเราในวันนี้นั้น ก็ได้ดำเนินมาถึง part ที่ สามสิบสาม แล้วนะครับ ผมบอกกันเลยว่าเรื่องราวในวันนี้นั้น จะเป็นบทสรุปของ saga ในอวกาศนั่นเองครับ บอกกันเลยว่าการต่อสู้นี้นั้นมาแบบดุเดือด และซึ้งใจแน่นอนครับ ผมหวานอมขมกลืนสุดๆ เรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงเนี่ยรอติดตามกันได้เลยนะครับผมและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เราไปเริ่มรับชมรับฟัง Injustice สอง ใน part ที่ สามสิบสาม กันเลยดีกว่านะครับดูเหมือนว่าห่างออกจากสมรภูมิการต่อสู้ของ Red Lantern และ Green Lantern ไม่ไกลนะครับซูเปอร์บอยนะครับผมจะได้เผชิญหน้ากับกองหน้าของเบรนีแอกเขานั่นเองเหล่าหุ่นรบของเบรนีแอกนะครับผมได้ถาโถมเข้ามาโจมตีเขาและคอนเนอร์นะครับก็จะถูกพวกมันนั้นจับตัวไว้นั่นเองแกจะดิ้นก็ดิ้นไปเลยอีกไม่นานแกก็หมดแรงดิ้นไปเองนั่นแหละและหุ่นรบของเบรนีแอกนะครับก็ได้ยื่นมือเข้ามาและดึงหน้ากากที่ทำให้คอนเนอร์นั้นหายใจได้ออกมานั่นเองอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉันแคสซี่นะครับผมพยายามจะเข้าไปช่วยคอนเนอร์แต่มันก็สายไปแล้วนั่นเองครับเจ้าหุ่นยนต์นะครับผมได้บีบหน้ากากของคอนเนอร์แตกไปแล้วเรียบร้อยไม่เป็นไรคอนเนอร์เดี๋ยวพวกเราแบ่งหน้ากากกันใช้ได้แต่ในตอนนั้นนะครับหุ่นยนต์อีกตัวก็เข้ามาจากข้างหลังและทำลายหน้ากากของแคสซี่ไปนั่นเองในตอนนี้พวกเขาไม่มีอากาศอีกต่อไปแล้วถ้าไม่มีออกซิเจนพวกเขาก็อยู่ไม่ได้นั่นเองและในชั่วพริบตานั่นเองครับก็ได้มีเสียงดังขึ้นมาในหัวของพวกเขานั่นเองถ้าแกไม่มีออกซิเจนพวกแกจะตายแต่ในยานของข้ามันมีออกซิเจนอยู่ข้างในเข้ามาในยานของข้าสิพวกเขาทั้งสองคนได้มองหน้ากันนะครับและพบว่านี่คือทางรอดเดียวเท่านั้นของพวกเขาและคอนเนอร์กับแคสซี่นะครับก็ตัดสินใจบินเข้าไปในยานของเบนีแอกนั่นเองเหตุการณ์นะครับผมตัดกลับมาที่การต่อสู้ระหว่างแลนเทิร์นทั้งสองสีนั่นเองครับดูเหมือนว่าในตอนนี้เรดแลนเทิร์นนะครับผมจะเริ่มเสียเปรียบแล้วนั่นเองเมื่อฮาวจอแดนนะครับสามารถพาเซดกลับมาได้เนี่ยความได้เปรียบนะครับก็ตกไปอยู่ที่ฝั่งของกรีนแลนเทิร์นนั่นเองการต่อสู้มันจบลงแล้วเหล่าเรดแลนเทิร์นถอยทัพเดี๋ยวนี้แอทอกซิตัสนะครับผมได้สั่งให้ทุกคนนั้นถอยทัพมาในทันทีซึ่งในตอนแรกนะครับผมเหล่าแลนเทิร์นนะครับก็ไม่อยากจะกลับไปกับแอทอกซิตัสนั่นเองบางคนนะครับผมคิดว่าเราใกล้ที่จะทำสำเร็จสุดๆแล้วแต่บางคนนั้นก็คิดว่าเราได้พ่ายแพ้พวกเราไม่ได้แพ้เลยวันนี้สตาร์โลนั้นยังคงเป็นหนึ่งในแลนเทิร์นของพวกเราและซินเนสโตได้ตายศัตรูของเราได้จากไปเราได้ทำลายการเดียนมามากพอแล้วเราได้ทำให้กรีนแลนเทิร์นนั้นอ่อนแอลงเป็นอย่างมากในตอนนี้มันถึงเวลาที่เราต้องไปเติมพลังความโกรธจากสิ่งที่เราสูญเสียไปในวันนี้เหล่าเรดแลนเทิร์นถอยทัพและดูเหมือนว่าทุกคนนะครับผมก็จะต้องเชื่อฟังคำสั่งของแอทอกซิตัสผู้ซึ่งเป็นผู้นำนั่นเองเรดแลนเทิร์นนั้นได้ตัดสินใจถอยทัพนั่นเองครับผมซึ่งดูเหมือนว่ากรีนแลนเทิร์นนะครับยังสามารถปกป้อง โอ อาร์ ได้สำเร็จนั่นเองแต่มันคงจะยากเหลือเกินนะครับผมที่พวกเขาจะพูดว่าพวกเขาทำได้สำเร็จนั่นเองครับในวันนี้กรีนแลนเทิร์นได้สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปมากมายแต่อย่างน้อยพวกเขาก็ได้ฮาวจอแดนกลับมานั่นเองครับผม และหลังจากที่สงครามนั้นจบลงนี้เองเหล่ากรีนแลนเทิร์นนะครับก็ได้แยกย้ายกันไปนั่นเองแต่ความน่ากลัวจริงๆนั้นมันเพิ่งเริ่มต้นต่างหากเลยครับผมเพราะเหตุการณ์ของเรานั้นได้ตัดมาที่ฝั่งของเบรนิแอคนั่นเองมันมีไม่กี่สิ่งในจักรวาลนี้หรอกที่ข้าไม่เข้าใจมันมีไม่กี่คำตอบในจักรวาลนี้ที่เบรนิแอคไม่มีคำตอบกับคำถามนั่น และเจ้าข้ามีคำถามมาถามเจ้าแคสซี่แคสซี่อยู่ที่ไหนกันข้าได้มองเหตุการณ์นี้มาจากสถานที่อันไกลโพ้นรอช่วงจังหวะที่ โอ อาร์ จะล่มสลายข้าต้องการจะยึดครองเมืองของมันมาเก็บอยู่ในคอลเลกชันของข้าแต่เรื่องผิดพลาดก็ได้เกิดขึ้นเหล่าการเดียนและพวกแลนเทิร์นนั้นสามารถเอาชนะผู้ที่มาโจมตีได้และในวันนี้มันคงไม่ใช่จุดประสงค์ของข้าที่จะมาต่อสู้กับการเดียนแกยังไม่ตอบคำถามฉันเลยนะแคสซี่อยู่ที่ไหนกันแน่ ข้าไม่ได้ต้องการตัวเธอในตัวเธอนั้นไม่มีสิ่งใดที่ข้าไม่รู้เพราะฉะนั้นเธอได้จากไปแล้วไม่แกจะทำแบบนั้นไม่ได้ซูเปอร์บอยนะครับผมโกรธมากๆและยิง Heat Vision ใส่เบรนิแอกในทันทีแต่ Heat Vision ของเขาก็ยังทำอะไรเบรนิแอกไม่ได้นั่นเองครับหยุดการกระทำของเจ้าเดี๋ยวนี้ถ้าเจ้ายังไม่หยุดอีกแล้วก็ข้าจะควักดวงตาของเจ้าออกมาแล้วทำไมกันทำไมเจ้าถึงใส่ชุดที่มีสัญลักษณ์นี้อยู่มันเป็นสัญลักษณ์ของชาวคริปโตเนียนแต่ดวงดาวคริปตันได้จากไปแล้วจงดูนี่ซะนี่คือเมืองสุดท้ายของคริปโตเนียนข้าได้เก็บมันไว้ในคอลเลกชันของข้าข้าเป็นผู้ที่เก็บความรู้ในสรรพสิ่งไม่มีสิ่งใดที่ข้าไม่น่าจะรู้งั้นเหรองั้นแกก็คงไม่ฉลาดแล้วล่ะ ข้าเคยได้ยินเรื่องของชาวคริปโตไนท์ที่รอดชีวิตไปได้และข้าก็ไม่ได้เชื่อในเรื่องราวนั้นจนกระทั่งข้าได้มาเจอเจ้าแต่เจ้าไม่ใช่ชาวคริปโตเนียนเจ้าเป็นบางสิ่งบางอย่างเจ้ามาจากโลกมนุษย์สินะ ไม่นั่นหมายความว่ามันมีชาวคริปโตเนียนอยู่บนโลกสินะโดรนตัวสุดท้ายที่ข้าส่งไปที่โลกข้าได้สูญเสียมันไปแต่ไม่ต้องห่วงในตอนนี้ข้ารู้เป้าหมายของข้าแล้วข้าจะส่งโดรนไปที่นั่นอีกเพื่อตามหาชาวคริปโตเนียนคนสุดท้ายงั้นเหรองั้นถ้าแกจะไปแล้วก็ขอให้แกหาเขาเจอนะให้แกกับซูเปอร์แมนเนี่ยฆ่ากันเองไปเลยในตอนนี้หมดเวลาของแกแล้วระบบของข้าได้วิเคราะห์ตัวแกแล้วแกน่ะไม่ใช่ชาวคริปโตเนียนแต่หัวใจของแกเป็นของชาวคริปโตเนียนยังไงล่ะแต่มันเป็นหัวใจของคนอื่นร่างกายของแกนั้นไม่ได้เกิดขึ้นแต่ร่างกายของแกมันถูกสร้างขึ้นยังไงล่ะข้าไม่ต้องการตัวเจ้าอีกต่อไปแล้วและเบรนิแอกนะครับผมก็ได้ทิ้งซูเปอร์บอยออกมาให้เขาล่องลอยอยู่บนอวกาศนั่นเองซูเปอร์บอยนะครับผมเมื่อออกมาได้นี่เองก็เห็นแคสซี่นะครับผมกำลังลอยเคว้งคว้างอยู่บนอวกาศอยู่เช่นกันในตอนนี้นะครับผมพวกเขารีบใช้แรงเฮือกสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่เนี่ยพุ่งเข้าไปจู่โจมยานของเบรนิแอกนั่นเองครับถ้าเบรนิแอกจากไปแล้วก็พวกเขาจะไม่มีอากาศหายใจและพวกเขานั้นจะเผชิญความตายอยู่บนอวกาศนั่นเองแต่แน่นอนครับมันไม่สำเร็จนั่นเองครับผมพวกเขานะครับไม่สามารถไล่ตามยานของเบรนิแอกได้ทันและพวกเขาก็ทำใจแล้วครับว่านี่แหละคงจะเป็นวาระสุดท้ายของพวกเขา แต่ในช่วงวินาทีนั้นเองครับก็ได้มีแสงสว่างวาบขึ้น นี่ไง พวกเขาอยู่นี่ไง ฉันบอกนายแล้วเหล่า Legion of Super Hero จากอนาคตนะครับผมได้เดินทางมาช่วยเขาไว้ได้ทัน Superboy Wonder Girl พวกนายนะมีหน้าที่ในอนาคตอีกมากเลย แต่ก่อนที่เราจะกลับไปอนาคตกันเนี่ย มันมีอีกหนึ่งงานที่ฉันต้องทำ และคนที่โผล่ออกมานะครับผมก็คือ Booster Gold จากอนาคตนั่นเอง มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ฉันต้องทำในเวลานี้ ในช่วงเวลาแห่งนี้นั่นเอง โดยในตอนนั้นนะครับผมเหตุการณ์ของเรานั้นก็ตัดไปที่ Blue Beetle และ Booster Gold ในยุคปัจจุบันนั่นเองครับ ในตอนนี้พวกเขาทั้งสองคนนั้น ได้เข้าไปจู่โจม Starro the Conqueror นั่นเอง Blue Beetle นะครับพยายามจะยิงอาวุธทุกอย่างที่เขามีใส่ Starro นะครับแต่มันไม่เป็นผลเลย โดย Booster Gold นะครับก็ได้แนะนำให้กับเขา ถ้าเมตรอนบอกว่า Scrap หรือว่า Blue Beetle ที่เป็นเอเลี่ยนตัวจริงเนี่ยเคยจัดการ Starro มาก่อน นายก็ถามเขาสิว่ามันจัดการได้ยังไงกัน Scrap ไหนบอกฉันหน่อย นายจัดการ Starro ได้ยังไงกัน ไม่ มันหมายถึงอะไรของนายน่ะ ไคเม่นะครับผมได้พยายามจะบอกชุดเกราะ Blue Beetle ให้มันยอมไปทำสักที แต่ดูเหมือนว่าตัวชุดเกราะเองนะครับผมจะไม่ต้องการนั่นเองครับ เขาไม่อยากจะไปรวมร่างกับ Starro อีกต่อไปแล้ว โอเค งั้นนายฟังฉันนะ ถ้าเราปล่อยให้ Starro ไปที่โลกได้แล้วก็ นั่นหมายความว่าโลกของฉันจะตาย และนั่นก็รวมไปถึงฉันด้วย เพราะฉันน่ะจะสู้สุดใจเลย เพราะฉะนั้นถ้านายไม่อยากให้ฉันตายแล้วก็ นายบอกฉันมาเถอะ ว่าเราสามารถชนะ Starro ได้ยังไงกัน แต่สิ่งที่ชุดเกราะนั้นตอบกลับมา พวกเราไม่สามารถชนะ Starro ได้ยังไงล่ะ เราไม่สามารถทำได้ด้วยกัน เมื่อครั้งอดีตกาลที่เราสามารถจัดการ Starro ได้ ในการต่อสู้ในครั้งนั้น ฉันได้เสียสละผู้ที่เป็นผู้สวมใส่ชุดเกราะ Blue Beetle ไปนั่นเอง และสิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นกับไคเม่เช่นกันครับ เพราะว่าหนทางเดียวที่จะสามารถจัดการ Starro ได้ คือให้ชุดเกราะ Blue Beetle นั้นฝังเข้าไปในร่างของ Starro นั่นเอง และนี่อยู่ในอวกาศนะครับผม เมื่อทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นไคเม่นะครับจะเหลือแต่ตัวเปล่าๆ และล่องลอยอยู่ในอวกาศ และเขาจะตาย แต่ไคเม่นะครับผมไม่สนใจนั่นเองครับ นี่เป็นทางเดียวที่จะปกป้องโลกได้ ในตอนนี้ผมรู้แล้วล่ะบูสเตอร์ ว่าเราจะทำยังไงถึงสามารถจัดการ Starro ได้ งั้นก็ดีเลย เราไปจัดการ Starro กัน เออไคเม่นายตอบฉันนิดนึงแล้วกันนะ ไอการจัดการ Starro เนี่ย มันต้องให้ฉันไปด้วยหรือเปล่า โอ้ยไม่ต้องหรอกเดี๋ยวผมจัดการเอง ขอบคุณนะบูสเตอร์ ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างจริงๆ และในช่วงวินาทีนั้นเอง ไคเม่นะครับผมก็ได้ฝ่าดงสปอร์ของ Starro นะครับผมเข้าไปใจกลางของมันนั่นเองครับ ไคเม่ ฉันไม่อยากจะให้นายจากไปเลย ไม่เป็นไรหรอกนะจัดการมันซะทำเลย และไคเม่นะครับผมก็ได้ถอดชุดเกราะบูสเตอร์โกลในทันทีทำให้เขานั้นเหลือร่างเปล่าๆที่ล่องลอยอยู่ในอวกาศ ไม่ไม่ไม่มันจะเป็นแบบนี้ไปไม่ได้ ไม่บูสเตอร์โกนะครับผมได้รีบพุ่งเข้ามาในทันที นี่นายกำลังจะทำอะไรกันแน่นะบูสเตอร์ หุ่นยนต์สกิดนั้นได้ย้ำเตือนถึงสิ่งที่บูสเตอร์กำลังจะทำ จะให้ฉันทำอะไรกันล่ะ ฉันไม่ยอมยืนอยู่เฉยๆ ปล่อยให้เด็กนี่ตายหรอกสกิดแกฟังฉันให้ดีนะ แกต้องพาเด็กคนนี้ออกไป ตอนที่ทุกอย่างนั้นจบลง แต่ว่า แต่ว่าท่านจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ และบูสเตอร์โกลนะครับผมก็ได้ถอดหน้ากากหายใจของเขามา และใส่ไปที่ไคเม่ในทันที ไม่เป็นไรหรอกนานี่แหละ คือสิ่งที่เราอยากเป็นกันมาตลอด พวกเราไม่ต้องพยายามจะเป็นฮีโร่อีกต่อไปแล้วนะเท็ดดี้ ในตอนนี้แหละ คือเวลาที่เราจะเป็นฮีโร่ และบูสเตอร์โกลนะครับผมก็ใส่หน้ากากออกซิเจนให้กับไคเม่ และบอกให้สกิดนั้น พาไคเม่หนีไปโดยเร็วนั่นเอง และในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตของบูสเตอร์โกลนี่เอง ที่เขาได้ล่องลอยอยู่ในอวกาศ ในตอนนั้นแสงสว่างก็ได้จ้าขึ้น และบลูบีเทิลนั้นก็ได้เดินทางมาที่นี่นั่นเอง เดี๋ยวนะ เท็ดอย่างนั้นเหรอ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะบูสเตอร์ว่าฉันมาที่นี่ได้ยังไงกัน แต่เขาบอกว่าเมื่ออนาคตได้ถูกเซตเอาไว้ นายจะได้เจอกับฉันอีกรอบยังไงล่ะ มันอาจจะฟังดูปวดหัวหน่อยนะ ไอ้พวกเรื่องการท่องเวลานี่แหละ แต่ตัวนายนะบอกฉันเองว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเวลาได้ และฉันขอโทษ และนั่นแหละคือสาเหตุว่าทำไม ฉันถึงควรมาอยู่ที่นี่กับนาย ในตอนจบของทุกสิ่งทุกอย่างยังไงล่ะบูสเตอร์โกลนะครับผมได้อยู่ในจุดสุดท้ายของชีวิตของเท็ดดี้ในไทม์ไลน์นี้ และเท็ดดี้นะครับก็ได้กลับมาอยู่ในจุดสุดท้ายของชีวิตของเขาเช่นกัน ในตอนนี้เลยครับผมจะเป็นการปิดตำนาน Blue and Gold และในช่วงวินาทีนั้นเองร่างของ Starro นั้นก็ได้ระเบิดออกมา พร้อมกับ Booster Gold ที่พร้อมรับวาระสุดท้ายของเขา และเขาได้จากไปอย่างฮีโร่นั่นเอง โดยในเวลาต่อมานะครับผมเหตุการณ์นั้นก็ตัดไปที่ โอ อาร์ นั่นเอง ไอ้หนู ในตอนนี้ข้ามาปกป้องแกแล้วบะบูสเตอร์ล่ะบูสเตอร์อยู่ที่ไหนกัน ไม่ไคเม่บูสเตอร์ได้จากไปแล้ว และนี่คือสิ่งที่เขาต้องการ เออเขาเขาไม่รอดอย่างนั้นเหรอ ใช่ มันคือความจริง มันจบลงแล้วล่ะ ไอ้ลูกชายเอ้ย และเหล่ากรีนแลนเทิร์นนะครับผมก็ได้นำชุดของบลูบีเทิลนั้นกลับมาให้ไคเม่นั่นเอง ไม่ต้องห่วงหรอกนะ สุดท้ายแล้ว พวกเราชนะน่ะ และนี่นะครับผมก็คือเรื่องราว Injustice ภาค สอง ใน part ที่ สามสิบสาม นั่นเองครับ บอกกันเลยนะครับผมว่าความชิบหายของเรื่องราวทั้งหมดนั้น มันเกิดขึ้นจากตอนที่ สามสิบสาม นี่แหละครับ ถ้าไม่มีตอนนี้นะครับผมโลกทุกอย่างจะปลอดภัยอีกเลย แต่ขอบอกไว้เลยนะครับผมว่าตอนนี้นั้นมันก็ซึ้งและกินใจเอามากๆนะครับผม แต่ถ้าซูเปอร์บอยเนี่ยไม่ไปเจอกับเบรนีแอกเข้านะครับ เรื่องราวที่เหลืออยู่ทั้งหมดนั้นคงจะไม่เกิดขึ้นนั่นเอง และคงจะไม่มีเกม Injustice สอง นั่นเองครับ เพราะเบรนีแอกนะครับผมต้องการจะไปตามหาชาวคริปโตเนียนคนสุดท้าย และจุดมุ่งหมายเดียวของเขาคือโลกนั่นเองครับผมเราจะได้เห็นการต่อสู้อันสุดมัน ระหว่างเบรนีแอกและเหล่าฮีโร่ทุกคนบนโลกในเนื้อเรื่องเกมนั่นเองครับ เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงเนี่ยเราติดตามกันได้จนถึง part ที่ สามสิบเจ็ด เลยนะครับผมและ part ที่ สามสิบแปด นะครับจะเป็นเนื้อเรื่องในเกมนั่นเอง เราติดตามชมกันได้เลยในวันนี้หมดเวลาลงแล้ว กระผมเพิ่งต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้เราเช่นเคย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนไว้เจอกันในคลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย